เอาคนลำบาก 1 มีความอดทน 2 เขาจะแก้ปัญหาได้ดี 3 เขาจะเป็นคนฉลาด 4 เขาจะเป็นคนที่อยู่บนความจริง 5 เขาพร้อมเสมอที่จะเฟซกับปัญหา
สวัสดีครับ ผม Peemai และนี่คือสมุดสะสมปัญญา ในตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่ต่อธนญชัย ศรศรีวิชัยนะครับ ผู้กำกับภาพยนตร์โฆษณาชาวไทยที่ได้รับรางวัลระดับโลกมากที่สุด พี่ต่อนะครับถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่าง บุคคลสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่หลายๆคนนะครับ ผมคิดว่าการเลือกคนที่เข้ามาทำงานของพี่ต่อนะครับ มีความน่าสนใจ ในวิดีโอนี้นะครับพี่ต่อได้แสดงแนวคิดการรับคนเข้ามาสมัครทำงานด้วยนะครับ ว่าคนนั้นจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง และพี่ต่อมีวิธีการเลือกลูกน้อง มีวิธีการเลือกพนักงานเข้ามาทำงานกับพี่ต่อได้อย่างไร เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ
ขอกลับเข้ามาในเรื่องหลายๆคนเนี่ยก่อนเข้ามาที่เนี่ยก็ถามเรื่องเกี่ยวกับอาชีพ ที่พี่ทำที่หลายๆคนกำลังจะทำมาในวงการออกแบบ ถามคำเดียวสั้นๆว่า ถ้ามีคนมาสมัครงานกับพี่หรือว่าจะมาร่วมงานกับพี่พี่จะเลือกคนแบบไหน
เลือกคนที่ลำบาก เด็กๆลำบาก แม่มึงทำอะไรขายข้าวแกง โอ้โห อันนี้น่าสนใจมากเลย ผมจบเมืองนอกมา หนูแบบจบโรงเรียนนี้นี่นี่ พ่อหนูเป็นเจ้าของกิจการ ได้เกียรตินิยม ไม่น่าสนใจเลย so boring เรียนอย่างเดียว เกียรตินิยมแล้วไง ไม่ชอบ เป็นพวก เด็กเรียนนี่หว่า แสดงว่ากิจกรรมหรือ เรียนอย่างเดียวแล้วไงอ่ะ ยิ่งพ่อแม่รวยการศึกษาดีๆนี่ไม่อยากได้อ่ะ ไม่ชอบ ชอบไอ้พวกลำบาก คลอง6คลอง7อะไรพวกนี้ชอบ แต่พวกที่จบดีๆก็น่าสนใจบางคน นะฮะเช่นพอไปอยู่เมืองนอกและชีวิตเขาลำบากเนี่ย จบดีๆแล้วชีวิตลำบากก็มี ชอบคนลำบาก เพราะว่า ถ้าเขาลำบาก เขาใช้ชีวิตที่เป็นคนที่ลำบากเขาก็จะมี1มีความอดทน 2เขาจะแก้ปัญหาได้ดี3เขาจะเป็นคนฉลาด 4เขาจะเป็นคนที่อยู่บนความจริง 5เขาพร้อมเสมอที่จะเฟซกับปัญหา เอาคนลำบาก ครอบครัวลำบากยิ่งชอบ มีอยู่คนหนึ่งจบม.6 มันพูดอายๆจบม.6 เฮ้ย จบม.6 เหรอ ทำไมอ่ะมึงไปฆ่าใครวะ ไม่ได้ฆ่าพี่มันไม่มีตังค์เหรอ เฮียแม่งโคตรโชคดีเลยวะ ไอ้ห่ากูแม่งต้องไปเรียนอีก5 ปี เรียนได้ใบอะไรมาก็ไม่รู้มึงอ่ะไม่ต้องเรียนมึงทำงานเลยกูโคตรโชคดีเลย
อืม
50% ของเศรษฐีอเมริกัน เรียนไม่จบ บิลเกตไม่จบ
อืม
หลายคนก็ไม่จบ ไม่รู้จะเรียนไปทำไม ประมาณนั้น ครับ แต่ผมพูดนี่อาจจะอย่าไปเชื่อผมมากนะ
ก็
วงเล็บเป็นความคิดของผมเอง
อืม
ครับ
ขอบคุณทุกคนที่รับชม สมุดสะสมปัญญา